ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว หมอนลมราคาถูกจาก ลาซาด้า นะครับ เป็นหมอนเป่าลมเหมาะสำหรับการพกพา หรือว่าแคมปิ้งนะครับ ราคารวมส่งแล้วก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในเป็นยังไง ตรงนี้จะมี จุบลม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวไว้ปั๊มลมนะครับ ปั๊มเพิ่ม ไปในหมอน โดยที่เราไม่ต้องเป่า เริ่มเริ่มพองขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มพองแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็อุด ดูไว้ ก็สามารถนอนได้ ขนาดก็กำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ความยาวก็อยู่ประมาณ สี่สิบเซน ความกว้างประมาณ ยี่สิบแปดเซนนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ เดี๋ยวต้องลองใช้ดูว่าจะทนไหม ส่วนเวลาปล่อยลมเวลาเก็บก็ เปิดจุบลมตรงนี้นะครับ ลมหมดแล้ว แล้วเราก็พับเก็บได้ เดี๋ยวผมจะลองเป่าลมเข้าทางนี้ดูนะครับ ว่าได้ไหม เพราะว่าเมื่อกี้ปั๊มดูมันก็นานพอสมควร ใช้ปากเป่าก็ได้นะครับ เร็วเร็วกว่าด้วยครับ เหมือนกับเราเป่าไอ้ ตุ๊กตาหรือว่าห่วงยาง โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับ